บางคนกินแอลกอฮอล์ทำไมมันสุขภาพดีวะ <laughs> ข้อดีของแอลกอฮอล์เนี่ยคือมันทำให้เรา relax มันดีต่อใจ มันทำให้เลือดสูบฉีดดีขึ้น ป้องกันโรคหัวใจได้ รวมถึงโรค stroke ด้วย แต่มันต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมไงครับ ผู้ชายเนี่ยได้แค่สองแก้วต่อวัน ส่วนผู้หญิงเนี่ยเสียใจด้วยคุณได้แก้วเดียวครับ <laughs> แต่มันก็จะมีพวกชอบเหลี่ยมที่บอกว่าแก้วเดียวใช่ไหมงั้นแก้วนี้ละกัน เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เกิดการโกงเกิดขึ้น ให้คุณดื่มตามมาตรฐานที่เขาให้มาแล้วกัน ถ้าเป็นเบียร์เนี่ยห้ามดื่มเกิน สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าเป็นไวน์ที่มันแรงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าเป็นเหล้าที่มันแรงๆนะให้มากสุดแค่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ ซึ่งคุณน่ะจะกินแค่นั้นได้จริงเหรอ <laughs> คุณแหกกฎแน่นอนผมรู้ แต่เกณฑ์เมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะถ้าคนอายุ หกสิบ กินไวน์วันละแก้ว มันจะไปเพิ่มความเสี่ยงให้เป็นโรคหัวใจได้ง่ายขึ้น หรือวัยรุ่นอายุ ยี่สิบสามสิบ เนี่ยมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น สรุปไม่ได้ตุยเพราะแอลกอฮอล์นะ ตุยเพราะอุบัติเหตุ หรือต่อให้เรากินไวน์แค่นิดเดียว